วันนี้เรามาสรุปเรื่องราวการเปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจของ สปป.ลาว กันนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเนี่ย เขาพลิกโฉมจากเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม มาเป็นระบบตลาดที่คึกคักอย่างทุกวันนี้ได้ยังไง มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งให้คำตอบไว้น่าสนใจมากเลยครับ ประเด็นแรกเลยนะ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นในปี 1986 กับนโยบายที่เรียกว่า จินตนาการใหม่ หรือ New Economic Mechanism นโยบายนี้แหละครับที่เปิดประตูให้เอกชน แล้วก็ทุนต่างชาติเข้ามาเป็นครั้งแรก เรียกว่าเป็นการยกเครื่องเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศเลยทีเดียว ประเด็นที่ 2 ที่น่าสนใจก็คือ ถึงแม้ลาวจะเปิดรับระบบตลาด แต่อำนาจทางการเมืองเก่าๆ เนี่ยยังอยู่ครบเลยครับ แถมยังไปจับมือกับกลุ่มทุนใหญ่ๆ อย่างเหนียวแน่นอีกด้วย เห็นได้ชัดเลยจากการที่บริษัทเอกชนกลายมาเป็นผู้สนับสนุนหลักของพรรคการเมือง และสุดท้ายครับ ผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสมการนี้ก็คือจีน โดยเฉพาะผ่านโครงการใหญ่อย่างรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของแผนเปลี่ยนลาวจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล หรือ landlocked ให้กลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อของภูมิภาค หรือ land linked แต่แน่นอนความหวังนี้ก็ต้องแลกมากับภาระหนี้มหาศาลครับ สรุปง่ายๆ ก็คือ การเปลี่ยนผ่านของลาวเป็นการเปิดเศรษฐกิจที่ยังคงอยู่ภายใต้โครงสร้างอำนาจแบบเดิม โดยมีกลุ่มทุนเป็นพันธมิตรใกล้ชิด และมีจีนเป็นผู้กุมทิศทางอนาคตของประเทศไว้นั่นเองครับ